มาดิครับเพื่อนสุดท้ายแล้วนะครับแล้วไหลคิวคูณ9ไป 1,400 ครับเพื่อนมา ปิดท้ายกันไปล้างกระดานหนึ่งที่ 6,300 โอ้โห ไอ้เชี่ย โอ้โห สวยจริงเลยนะครับ 8,700 โอ้ เป็นหมื่นแล้วเหรอไม่ได้ดูเงินเลยนะครับ มาแตกมันขนาดนี้เลยเหรอ เย้เค โอเคผมก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่อง Raptor นะครับ เอาวันนี้ผมก็อยู่ที่ตัวเกม Monkey King นะครับราชาวานอนในตำนานนะครับมา เดี๋ยววันนี้จะเล่นในทุน100 บาทแล้วกันนะครับเมื่อวานเล่นไปบวก 70,000 นะครับเป็นไงล่ะของจริงเนี่ยครับค่าย PG นะครับแตกโหดแตกดีนะครับก็ต้องเกม นี้เลยนะครับเกมแตกดีเหมือนกันนะฮะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้เหลือ40 บาทไปแล้วปั่นเพลินนะครับทีแรกคิดว่า bet <laughs> 4 บาท กูปั่น bet 20ไอ้เจี๊ยอะไรมาเนี่ยวันหมดครับผม มา free game ต้องเข้าแล้วแหละนะครับ free game ต้องมาแล้วโอ้โหยังไหลอยู่ครับ50 บาทเพื่อน มาดิครับ ก็มาดิครับทุกคน เย้เคโอ้โหสวยดอกนี้240 บาทเลยนะครับวันโหมดอีกแล้วนะครับมีลุ้นเนี่ยฮะ เข้าไม่เข้านะ scatter นั้นเพื่อน มาดิเอ้ยวายมาแทนไอ้เชี่ยคิดว่า scatter ลง โอ้โห เฮ้ยรอบนี้โอ้โหวายมาอีกแล้วทุกคนโอ้โหเห็นเป็น scatter ตลอดเลยนะครับ มันสีทองคล้ายๆกันนะครับทุกคนนะ มารอบนี้โบ๊ะกับบองมาว่ะเฮ้ยสงสัยจะไม่เข้าซะแล้วนะครับทุกคนนะ สงสัยจะไม่เข้านะครับ โอ้โหไม่เข้าจริงด้วยนะเพื่อนนะ หากใครที่สนใจนะครับ อยากจะเข้าลองเล่นดูนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปที่ผมทิ้งไว้เลยแล้วกันนะครับ ไป bet 40ไปเลยแล้วกันนะครับเข้ายากเข้าเย็นนักใช่ไหมนะครับก็ยัด bet ไปเลยนะครับเผื่อฟุกแตกโหดนะครับตัวแพงลงนะเพื่อนนะ เยเคดูทรงแล้วจะไม่ใช่นะครับ สงสัยจะโดนกันแล้วนะครับแล้วมาดอกนี้โบบะ เยเค ยาวไปนะครับ เอมา สวย แล้วดอกนี้โบไปดิ 1,800 เห็นไหมทุกคน มันต้องมีมาแหละนะครับตัวแพงนะครับ ไปกันต่อนะครับที่ bet 40 บาทเหมือนเดิมแล้วดอกนี้ scatter ขอ1ตัวไปเพื่อนมาแล้วเรียบร้อยครับผมกดเลยแล้วกันนะครับ4ตัวครับผม มา10 free spin นะครับ โอ้โห ว่ายังไงนะครับ บอกเลยนะ free game โคตรสวยนะครับถ้าได้เข้าทีนี่แตกโอ้โหคุ้มๆนะครับทุกดอกนะครับ แต่ว่ายังไม่เข้าเลยว่ะช่วงนี้เกลือจัดนะครับแล้วดอกนี้10มาสวย120เองนะครับ เคด้วยไปคูณ2 60 บาทนะครับ มาดิท่านผู้ชม320เฮ้ยดอกนี้คูณ5ไปโป๊ะ700 บาทครับเพื่อน มาดิครับคูณ6ไป468 บาทนะครับ เอาว่า จัดกันไปหน่อยนะครับทุกคนนะ มาดิครับเพื่อนสุดท้ายแล้วนะครับแล้วไหลคิวคูณ9ไป 1,400 ครับเพื่อนมา ปิดท้ายกันไปล้างกระดานหนึ่งที่ 6,300 โอ้โห ไอ้เชี่ย โอ้โห สวยจริงเลยนะครับ 8,700 โอ้ เป็นหมื่นแล้วเหรอไม่ได้ดูเงินเลยนะครับ มันแตกมันขนาดนี้เลยเหรอ เย้เค โอเค เดี๋ยวผมจะหมุนต่ออีกสักพักแล้วกันนะครับอีกสัก 4-5 หมุนแล้ว free game ว่าไงมาอีกรอบนะครับ ไปครับผม เฮ้ยกระบอง4อัน ยืดไปคิวมาครับผม เจมาคูณ260แล้วไหลอีกไหม ไหลอีกไหมเอมาคูณ3ไป240ต้องไหลอีกแล้วต้องไหล จบไปที่420นะครับ420นะครับ คูณ4ไปโบ๊ะ โบ๊ะไปอีก50ตรงนี้โบ๊ะไป1,056 บาท630 บาทครับท่านผู้ชม โอ้โห 1,300 นะครับ ดอกนี้ว่าไง1,800นะครับ โอ้โหโคตรสวยทุกคน ปิดท้ายไป600เท่าไหร่ เฮ้ยไหลอยู่อ่ะทุกคนโบโอ้โห1,700 2,360นะครับ โอเคท่านผู้ชมก็จบกันไปนะครับวันนี้นะครับคุ้มๆนะครับทุนเพียง100 บาทนะครับก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับขอตัวลาไปถอนก่อนแล้วกันนะครับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะฮะก็สามารถ คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated.